สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ด้วยกันในเกม Ragnarok X Next Generation นะครับ อย่างที่เราทุกคนทราบกันดีแล้วเนาะวันนี้เป็นวันสุดท้ายก่อนที่ตัวเกมจะอัปเดต patch ใหญ่ในวันพรุ่งนี้ ก็คืออัปเดตเป็น ROX 2.0 ซึ่งจะมีอาชีพ 2.2 เข้ามา มีเซิร์ฟใหม่เข้ามา แล้วก็มีการปรับสมดุลของคลาสแต่ละคลาสนะครับ ซึ่งเซิร์ฟเวอร์ใหม่เนี่ยมันจะไปเปิดอยู่ในโซนไกอานะ แล้วชื่อเซิร์ฟเวอร์ที่ตัวเกมประกาศออกมาเนี่ยชื่อว่า Attack on Poring นะ น่าจะเพราะว่าเขาไป collab กับอนิเมะ Attack on Titan พอดี ก็เลยได้ชื่อเซิร์ฟว่า Attack on Poring นะครับ ส่วนเรื่องเวลาปิดเปิดเนี่ย ตัวเกมออกมาประกาศตอนประมาณสัก3ทุ่ม เขาบอกว่าจะปิดตั้งแต่เวลาตี 5ถึงประมาณ 10 โมงนะ แต่ส่วนตัวผมมองว่าอาจจะ late นิดหน่อยแหละ เพราะว่าตัว patch มันค่อนข้างใหญ่ รายละเอียดมันค่อนข้างเยอะ เพราะว่านอกจากที่จะอัปเดต 2.2 กับเซิร์ฟเวอร์ใหม่แล้วเนี่ย มันยังมีการปรับสมดุลคลาสอีก และซึ่งค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวเกมได้ออกมาโพสต์ patch note ฉบับเต็มแล้วนะว่าอาชีพไหนบ้างที่โดนปรับและปรับอะไรไปบ้างนะคร่าวๆถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะจะมี Thief Acolyte Archer Swordsman แล้วก็พ่อค้าประมาณนี้นะ ซึ่งรายละเอียด Thief เนี่ยเหมือนจะโดนปรับเยอะที่สุด ส่วนปรับอะไรบ้างเนี้ยผมคงไม่ได้มาพูดในคลิปนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปแล้วก็จะงงกัน แต่เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ของโพสต์ไว้ใน description นะครับ เพื่อนๆสามารถกดไปดูได้นะว่ามีอะไรบ้าง โอเคสำหรับใครที่รอจะเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ยังไงพรุ่งนี้ถ้าเกิดสมมติตัวเกมปิดและเปิดตรงเวลาไม่มี delay ไม่มีเหตุฉุกเฉินอะไรเรามาเจอกันตอน 10 โมงนะครับแล้วเดี๋ยวไปเริ่มเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่พร้อมๆกันสนุกสนุกขำๆนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเรามาเจอใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ